สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Passion Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Maurice Lacroix Aikon Automatic Date สี่สิบสอง มิลกันนะครับ โดยที่ไอคอนที่เราจะมารีวิวเรือนนี้เนี่ยจะเป็นสี All Black นะครับ ซึ่งเป็นสีที่ผมว่ามันหล่อเข้มที่สุดเลยในบรรดาตระกูลไอคอนทั้งหมด แต่ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกัน อยากรบกวนให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยด้วยความที่ Maurice Lacroix ตระกูลไอคอนเนี่ยเขาจะมีหน้าปัดที่เป็นลักษณะของลายตารางแบบนี้ครับทำให้หลายๆคนเนี่ยนึกถึงหรือคิดว่ามันไปคล้ายกับตัว AP Royal Oak มากเกินไปนะครับทำให้หลายคนอาจจะไม่กล้าใช้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัว Maurice Lacroix Aikon เนี่ยเขามี inspiration และมีการออกแบบที่เป็นของตัวเองมากพอสมควรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Maurice Lacroix เนี่ยเขาก็จะมีรุ่น Calypso นะครับ ซึ่งจะมีจุดเด่นที่เป็นลักษณะของ marker หก จุดเนี่ยนะครับที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ แล้วก็จริงๆตรงหน้าปัดเนี่ยลายตารางที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นการออกแบบที่เป็นแบบ Clou de Paris นะครับที่เป็นยอดทรงแหลมที่จะแตกต่างกับตรงตัวของ AP Royal Oak อยู่นะครับ โอเค เรามาลง detail กันดีกว่า เริ่มกันที่ตัวหน้าปัดก่อนเลย จะเห็นว่าตัวหน้าปัดของตัว Maurice Lacroix Aikon ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการออกแบบแบบ Clou de Paris ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนทรงพีระมิดแหลมๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในการเล่นแสงได้ดีมากนะครับ เพราะว่าในบางมุมเนี่ยถ้าสมมติอ่านอย่างเช่นเรามองตรงๆอย่างเงี้ยจะเห็นเป็นเหมือนลายลายตารางธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการหันนาฬิกาเนี่ยที่ไม่ตรงเนี่ยการเล่นแสงเนี่ยมันจะทำให้มีเงา มีแสงตัดกันแบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยการออกแบบตรงนี้เนี่ยทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมีการเล่นแสงและมิติที่ดีมาก ทั้งที่นาฬิกาเนี่ยเป็นตัวสีดำล้วนนะครับ ตรงบริเวณ dial เนี่ยก็จะมีการใช้ตัวสัญลักษณ์ตา Maurice Lacroix ติดเข้าไปนะครับ ซึ่งมีการใช้เป็นลักษณะของงานขัดเงาเงาที่สวยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีคำว่า Maurice Lacroix อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงบริเวณสิบสองนาฬิกานะครับ แล้วก็ตรงบริเวณสามนาฬิกาเนี่ยจะมีวันที่อยู่นะครับ ตรงบริเวณหกนาฬิกาเนี่ยจะมีคำว่า Automatic อยู่นะครับผม case size ของเรือนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ โดยที่จะมีการรมดำ พี วี ดี นะครับ เป็นลักษณะของสีดำด้านๆนะครับ ไปทั้งตัวเคสนะครับ แล้วก็บริเวณ bezel เนี่ยที่มีแขนหกแขนเนี่ยเขาจะจงใจใช้ลักษณะของสีดำที่เป็นลักษณะดำเงานะครับ ตรงนี้ทำให้การเล่นแสงได้ดีนะครับ ทั้งที่มันเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าตัวเคสโดยรวมเนี่ยจะเป็นดำด้าน แต่ว่าตรงแขนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของดำเงานะครับทำให้ตัวเรือนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นสีดำล้วนนะครับ แต่ว่ามีมิติมีการเล่นแสงที่ดีพอสมควรเลยนะครับ ตัวเข็มก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าเขาใช้เข็มที่มีความเงาการขัดแต่งที่ดีนะครับ มันสะท้อนแสงได้ดี แต่ก็ต้องบอกว่าตัวเข็มเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างเล็กนะครับทำให้มีหลาย ๆ มุมเลยนะครับที่มันดูไม่ง่ายนะครับ โอเค ตัวเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีเนี่ยยังโอเคดูค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ตัวเข็มวินาทีเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียวนะครับ เลยทำให้มันค่อนข้างที่จะมีความดูยากนิดนึง แต่ความหนาของตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างจะกำลังดีมากเลยนะครับที่ สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีตัว crown นะครับที่มีสัญลักษณ์ของ Maurice Lacroix อยู่ตรงบริเวณเม็ดมะยมนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นจุดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้ที่ผมชอบเลยนะครับ เพราะเขาจะเป็น Open Case Back นะครับ ซึ่งใช้ตัวกระจก sapphire นะครับ โชว์ตัวเคสให้เห็นนะครับ แล้วก็จะมีโรเตอร์ที่มีการขัดงานที่สวยเลยนะครับ มีคำว่า Maurice Lacroix อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ลองดูข้างหลังของตัวเครื่องนะครับ จะชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่า Maurice Lacroix เนี่ยงานขัดเขาเกินราคาขายเขามากเลยนะครับ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว แล้วก็มีความเนี้ยบมีความเก็บรายละเอียดที่ดีพอสมควรนะครับ คือถ้าเทียบกับราคาราคาที่เขาขายเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้คุ้มเกินราคานะครับ การงานขัดอะไรเขาค่อนข้างดีมากเลยนะครับ สวย โดยที่บริเวณหลังเคสเนี่ยจะมีคำว่า Sapphire Crystal มีเลขรุ่นนะครับ แล้วก็มีตัว Serial Number อยู่นะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นตัว All Black ทำให้มันอาจจะอ่านอ่านยากนิดนึงนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวรุ่นนี้นะครับ ก็คือเขาจะใช้เป็นตัวสายที่เป็นสายหนักนะครับ โดยที่เอาเป็นลักษณะของผ้าที่เป็นเหมือนเหมือนกับผ้าแคนวาสนะครับ มามาหุ้มอยู่บริเวณด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตา Maurice Lacroix ตรงนี้นะครับ จะเงาเงาดำๆนะครับ คุมโทนยังคงเป็นสีดำอยู่นะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยจุดเด่นเขายังคงเหมือนกับตัว Aikon ตระกูล Aikon อื่นๆนะครับ ที่จะเป็นลักษณะของการมี Quick Release ตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถแกะง่ายๆนะครับ แค่เราแบบว่ากดลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถถอดออกมาได้แล้ว พอถอดเนี่ยก็ต้องพูดถึงจุดสังเกตอีกข้อหนึ่งของตัวรุ่นนี้นะครับ ตัว Black All Black นะครับ ตัว All Black เนี่ยตรงบริเวณตรงเหล็กตรงนี้ที่จะเป็นตัวที่ไปเชื่อมกับตัวเรือนเนี่ย มันจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับตัว Aikon ตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นสีเงิน ตรงนี้เป็นจุดสังเกตที่ต้องบอกให้เพื่อนๆรู้เลยนะครับสำคัญจุดหนึ่งเลย เพราะว่า Aikon เนี่ยความสนุกของเขาคือการที่เราเปลี่ยนสายง่ายนะครับ แค่แค่แบบกดแค่นี้ก็สามารถออกมาได้ แล้วก็เวลาประกอบกลับเข้าไปเนี่ย ก็แค่ดันกลับเข้าไปก็คือล็อกติดแล้วนะครับ แต่บวกกับตัวเรือนของตัว All Black เนี่ยมันเป็นสีดำนะครับ ตัวเรือนตัวอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นสีแบบสีเงินเงินนะครับ ซึ่งทำให้เวลาที่เราหาสายมา matching เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับ มันคือจริงๆมันก็ใส่ได้แหละครับ แต่ว่ามันจะมีความแฟชั่นมากกว่านะครับ ว่าผมเคยไปลองแล้วนะครับถ้าเกิดเราสีเงินสายทั่วๆไปที่เป็นสีเงินเนี่ยมาเสียบกับตัวเรือนที่เป็นสีดำเนี่ย มันก็จะมีความแฟชั่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตรงข้างๆนี้นะครับ ที่ผมไปลองดูตอนนั้น แต่ยังไงก็ดีสำหรับผมผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าสายของมันก็เราสามารถหาซื้อมาใหม่ได้นะครับ แล้วก็มันก็ใช้ง่ายนะครับ คือก็แค่เนี่ยครับดันกลับเข้าไปก็คือล็อกแหละง่ายมาก buckle ของตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีดำแต่เขาก็ยังใส่ใจรายละเอียดด้วยการมีการขัดตรงบริเวณที่มันจะมีการกระแทกกระทบนะครับ เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้แสดงถึงความเก็บรายละเอียดของงานที่ดีของ Maurice Lacroix เลยนะครับ ตัว marker เนี่ยนะครับก็มีการขัดแต่งที่เงาสะท้อนแสงได้ดีนะครับ โดยที่ความเงาเนี่ยมันช่วยให้เรามองในตอนกลางคืนได้ดีนะครับ เพราะคือแค่มีแสงเนี่ยมากระทบตัวนาฬิกานิดเดียวเนี่ย มันก็จะสามารถสะท้อนตัว marker ให้โผล่มาตัวเข็มให้โผล่มานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นถึงแม้แต่กลางคืนจะมืดเนี่ย เราก็สามารถจะเห็นมันได้ไม่ยากนะครับ แต่ถึงแม้ว่าตัว marker จะมองง่ายอยู่แล้วเนี่ย จริงๆ แล้วเขามีการใส่ตัว lume เข้าไปในตัวนี้ด้วยนะครับ ถึงแม้เพื่อนๆจะเห็นมันเงาๆอย่างนี้เนี่ย แต่จริงๆแล้วมันมี lume อยู่นะครับ เดี๋ยว
ตัว lume ก็จะประมาณนี้นะครับ ขออภัยถ้าถ่ายไม่ชัด ก็ค่อนข้างจะคมสวยอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แต่จุดสังเกตหนึ่งนะครับ ก็คือว่าตัว lume เนี่ยจะเก็บแสงได้ค่อนข้างไม่นานนะครับ ค่อนข้างจะสั้นเลยแหละ แล้วก็เนี่ยครับถ่ายไปแค่ประมาณนาทีสองนาทีเนี่ยก็เริ่มตกลงแล้วนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าจุดเด่นของเรือนนี้เนี่ยคือการทำ marker ได้สะท้อนแสงขัดเงาได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่แสงโดนนิดเดียวเนี่ย marker ก็สะท้อนออกมาแล้ว ต่อให้ในที่มืดเนี่ยก็ยังพอจะเห็น marker กับเข็มอยู่บ้างนะครับ พอจะเดาเดาได้บ้าง
โอเค วิธีการตั้งเวลานะครับ ก็จะเป็นการใช้ crown ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นระบบ screw down crown นะครับ ซึ่งก็คือการหมุนออกมานะครับ พอเราหมุนออกมาจนสุดเนี่ย เราสามารถหมุนขึ้นด้วยขึ้นลานได้เลยนะครับ เนี่ยจะรู้สึกถึงความฝืดๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราหมุนเป็นหนึ่งตำแหน่งเนี่ย มันจะเป็นการปรับวันที่นะครับ แล้วก็ถ้าเราหมุนไปอีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ย เข็มวิจะหยุดนะครับ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นการตั้งเวลาแล้วนะครับ เราสามารถตั้งเวลาที่เราต้องการได้เลยนะครับ ว่าจะตั้งไปตรงไหนนะครับ แล้วก็พอเรากดกลับเข้าไปเนี่ย มันก็จะกลับมาทำงานนะครับ พอเราตั้งเวลาเสร็จแล้วก็หมุนกลับเข้าไปได้เลยนะครับ ตามสไตล์ของ screw down crown นะครับ Movement เป็นอะไรอย่างหนึ่งต้องที่ต้องพูดถึงของตัวเครื่องนี้นะครับ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว Caliber เอ็ม แอล หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ซึ่งจะให้ความถี่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย เฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งจากเรือนนี้นะครับ ก็คือที่ความถี่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย เฮิรตซ์เนี่ย ตัวเรือนนี้เนี่ยเข็มวินาทีเนี่ยไหลได้ค่อนข้าง smooth ที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับนาฬิกาเรือนอื่นๆ ที่ความถี่เท่ากันนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าตัวเข็มมันเรียวหรือเปล่า หมายความว่ามันจะเป็นลักษณะของการเรียวกว่าคนอื่น แล้วก็ไม่ได้มีหัวลูกศรหรืออะไรที่เป็นแบบลักษณะของการ บานออกมานะครับทำให้ตัวเข็มเนี่ย มันไหลได้โอ้โห smooth มากเลยครับ ตอนที่ผมดูตอนแรกเนี่ยผมยังงงๆเลยว่าเอ๊ะ นี่มัน สองหมื่นแปดพันแปดร้อย จริงหรือเปล่า มันดูเหมือนกับพวกไฮบริดเลยนะครับ ที่มันไหลค่อนข้างจะ smooth นิ่งเลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ทำได้ดีมากๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันมีจุดสังเกตอีกข้อหนึ่งก็คือว่า เนื่องจากตัวเครื่องเนี่ยให้ความถี่ขนาดนี้เนี่ยการสำรองพลังงานเนี่ยมันทำได้แค่ สามสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ก็แลกมากับการไหลของเข็มที่ smooth แบบนี้เนี่ย ส่วนตัวผมไม่ค่อยรู้สึกติดใจตรงนั้นเลยนะครับ เพราะว่า เข็มมัน smooth จริงๆนะครับ ดูเพลินมากเลย แต่จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือการตัดแสงของกระจกเรือนนี้นะครับ เรือนนี้เนี่ยมีการใส่ สารกันแสงได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่า ในหลายๆมุมเนี่ยโอเค มันก็จะมีความชัดอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ชัดมาก ชัดจนแบบว่า ชัดเลยครับ แทบจะแบบเห็นกระจกน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าก็จะมีหลายๆจุดที่มันจะขึ้นฝ้าเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมแอบรู้สึก เสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจุดเด่นมันคือหน้าปัดมันนะครับ ซึ่งเล่นแสงดีมากนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มุมที่แบบบางมุมเนี่ยมันจะมีความแบบเอ่อมีแสงและเงาที่สวยเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่บางมุมเนี่ยมันกลายเป็นดันขึ้นฝ้าสีฟ้าเนี่ยทำให้ความสวยมันลดลงไปนะครับ แต่โดยรวมก็ยังถือว่าโอเคแล้วก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าโอเคเรามาขึ้นข้อเจ็ดนิ้วครึ่งของผมกันดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่หล่อมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นสีดำเข้มเนี่ยทำให้มันเนี่ยใช้ง่ายแต่งตัวง่ายนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยมีการเล่นแสงเล่นเงาที่ดีมากๆ แล้วก็สัญลักษณ์ Maurice Lacroix นะครับ ตัว เอ็ม เนี่ยมีความแบบเงางามสวย marker ก็เงาสวยสะท้อนแสงได้ดีมากๆนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรที่ทำได้ดีมากๆเลย ก็ต้องชื่นชมการออกแบบของ Maurice Lacroix นะครับ เพราะนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย มันดูเป็นทั้งนาฬิกาที่สปอร์ตก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเดรสก็ได้นะครับ และด้วยความที่มันเป็นสีดำล้วนเนี่ยเดรสมันก็คุมโทนสุภาพสุภาพนะครับ แต่งเป็นเดรสได้สบายๆเลยนะครับ อาจจะมีเรื่อง power reserve การตัดแสงของกระจก แล้วก็ buckle ที่เป็นสีดำที่อาจจะขัดใจบางท่านนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าโดยรวมนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีคุณภาพมากๆนะครับ ถ้าเกิดได้เห็นกับตัวจริงเนี่ยการขัดเงา การเล่นแสง การความเนียบในการเดินของเข็มวินาที มันเป็นอะไรที่แบบ ใช้ง่ายคุ้มค่าคุ้มราคาดีมากๆเลยนะครับ โดยที่ Maurice Lacroix เรือนนี้เนี่ยราคาไม่ถึงแสนเลยนะครับ ตอนตอนนี้ช็อปอยู่ขายที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ก็ต้องบอกว่าโหคุ้มราคามากๆนะครับ รายการนี้ถ้าจะขายหลักแสนผมก็ไม่แปลกใจเลยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยราคาขึ้นไปเกินแสนแน่ๆนะครับ ด้วยคุณภาพงานของเขาเนี่ย แล้วก็ที่ผมอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับก็คือทาง Maurice Lacroix เนี่ยเขามีบูติกอยู่ที่เกสรวิลเลจนะครับซึ่งบูติกเนี้ยเป็นบูติกที่ออกแบบแบบรุ่นใหม่สมัยใหม่นะครับมีบูติกที่สวยมากๆมีนาฬิกาที่น่าสนใจหลายๆเรือนเลยนะครับอยากให้ไปลองเอามาขึ้นข้อกันดูนะครับ ใครที่หานาฬิกาแบบเรือนเดียวสามารถใส่ได้ทั้งไปเที่ยวไปงานได้ทุกอย่างนะครับออกแบบทั้งแบบ สนุกแล้วก็ formal เนี่ยผมแนะนำเรือนนี้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับสวัสดีครับ